สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นปรง ต้นปรงนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เป็นพันธุ์เขาชะเมานะคะ อันนี้ดูดูยอดของเขานะคะ มันบานใหญ่มากนะนี่โอ้โห แบบใหญ่มากนะต้นเนี้ย ดูจาก ใบเขานะ นี่ โอ้ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ผักอีตูนะคะ ปลูกเสียบเสียบไว้นะคะ ข้างๆนี้ นี่นะลำต้นของต้นปรงพันธุ์เขาชะเมานะคะเพื่อนๆนี่ ใหญ่มากนะ มันแข็ง ต้นนี้จะสวยมากนะคะ วันนี้พี่กบก็กำลังต่อท่อน้ำนะคะ เข้ามาในสวนหย่อมของเรา นี่นะเพื่อนๆนี่ เราจะไม่ให้มันแห้งมาก เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ลำต้นของเขา เดี๋ยวพาชมลำต้นเขาก่อน นี่นะ ลำต้นเขา นี่นะคะ ต้นใหญ่เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สูงนะคะ เราต้องใช้ ตัวนี้เลยนะคะ มันเผาไว้ ข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งด้วย นี่นะ เพื่ออนาคตไม่ให้เขาล้มนะคะ ต้นนี้ นี่ ดูยอดเขาดูใบเขานะนี่โอ้โห เดี๋ยวพาไปชมต้นเล็กๆของเขานะคะ ว่ากว่าจะโตจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมต้นเล็กๆนะคะ เมื่อกี้เป็นต้นใหญ่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะนี่ ต้นเล็กก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ใบของเขาเนี่ย ก็จะเล็กขึ้นมาก็ก็เขาก็กำลังจะโตนะคะนี่ ถ้าประมาณนี้มันก็จะปลูกในตามปั๊มนะคะ ตามรีสอร์ทต่างๆนะคะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ต้นของเขาใหญ่นะ บางบ้านก็จะมีไว้ประดับเพื่อบารมีนะคะ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อว่าปลูกไว้หน้าบ้านจะประดับบารมีนะคะ ใครมีไว้ต้นสองต้นนี้ดีมากเลยนะคะ แต่พี่กบนี่แกชอบสะสมชอบปลูกต้นไม้นะคะ มาดูพันธุ์เล็กนะคะ ว่าพี่กบทำยังไง นี่ ตอนแรกนะคะ หัวของเขาเนี่ย เนี่ยนะหัวของเขา ยังไม่มียอดขึ้นนะ นี่ เนี่ยอันเล็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามันโตขึ้นมานิดนึง มันก็จะมียอดขึ้นมายอดขึ้นมา บางท่านก็อาจจะเอาแบบนี้ไปปลูกไปเพาะไว้นะคะ บางท่านก็อาจจะเอาแบบโตๆไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยนะคะ เอาไปวางไว้หน้ารีสอร์ทนะคะสิบต้นยี่สิบต้นนะคะ บางท่านก็มีสวนแบบรีสอร์ทมีโรงแรมนะคะ แต่บางคนก็ไปไว้สวน สวนทุเรียนบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ปลูกคู่กันกับทุเรียนนะคะ กว่าทุเรียนจะโตนะคะ ต้นปรงก็เติบโตใหญ่เติบโตใหญ่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นต้นปรงพันธุ์เขาชะเมานะคะ หายากอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ต้องเป็นคนที่รักจริงๆนะคะ รักแล้วก็ชอบ นี่นะคะ เสริมดวงเสริมบารมีนะคะ เป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ บางท่านก็เอาไปปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ เพราะเป็นคนรักต้นไม้แบบนี้ก็มีค่ะ อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ นี่ นี่นะคะ เพาะไว้แบบนี้เลย พอเขาโตเราก็เอาไปลงแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้ เมื่อกี้ก็พาไปชมต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือต้นเล็กเนาะ กว่าจะโตได้ประมาณนู้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เมื่อกี้เนี่ย โอ้ สวยมากนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เขาชะเมาเลยนะคะ ถ้าพี่ๆหรือเพื่อนๆทุกคนอยากจะไปปลูก <laughs> อยากจะไปปลูกไว้แบบเพื่อดูความสวยความงาม หรืออยากจะมีไว้ดูบ้าง ดูแบบดูเพลินๆในสวนแบบนี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะคะ ตอนนี้บีก็เปิดจำหน่ายนะคะ ขายนั่นแหละ ถ้าใครสนใจนะคะ เอาไปปลูกก็สนใจสั่งซื้อได้เลย เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง ไอ ดี ไลน์ ก็อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ นี่นะ แต่มันก็สวยมากเลยนะคะ เหมาะกับรีสอร์ท โรงแรม บ้าน เอาไว้ชมวิว ไว้หน้าบ้านไว้แบบปลูกในบ้านก็ได้นะคะ ต้นสองต้นเล็กๆก็ได้บางคนก็อยากจะได้เล็กๆแบบนี้ใช่ไหม แบบใหญ่ก็มีนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ เหลือประมาณนี้นะ เพราะว่าบางคนก็มาถึงสวนเขาก็สั่งไป เอาไปตามที่เขามาสวนเขาก็ซื้อตอนนั้นเลยเนี่ย สวยนะคะนี่ ถ้าเราไปเติมน้ำมันนะคะ ข้างๆหน้าปั๊มลองสังเกตดูนะคะ ก็จะมีต้นสองต้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่าภาพชัดหรือไม่ชัดนะคะ คอมเมนต์กันได้นะ วันนี้บีขอตัวไปก่อนนะคะ ขอยุติคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ